สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลก่อนที่จะไปฟังสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับเรามาสรุปผลฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษและตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดแบบเรียลไทม์ในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ โอ้ยกูขี้ข้านล่อมึงละกูล่อจนกูเบื่อละครับเพราะว่าพี่นั่งเกิดสถิติไม่น่าจดจำในยุคของเอริกเทนฮากอีกแล้วนะฮะหลังเกมพ่ายแพ้คาร์บันต่ออาร์เซนอลทำให้ปีศาจแดงเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดของเราแพ้ไปถึงสิบสี่เกมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลเดียวซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรนะครับอุ้ยบอกหัวล้านที่รอดอยู่บ่ละครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนในปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับในยุคของมิเกลอาร์เตต้าก็เพิ่งเพิ่มอีกหนึ่งสถิติด้วยการเดินหน้าคว้าชัยชนะในเกมพรีเมียร์ลีกได้มากที่สุดต่อหนึ่งฤดูกาลซึ่งทำลายสถิติเดิมของอาร์เซนเวนเกอร์ที่ทำเอาไว้ถึงสองซีซั่นนะครับโหดจึงเบยนะฮะ ส่วนด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในค่ำคืนที่ผ่านมาเปิดบ้านแพ้ให้กับ ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับดีกว่านัดก่อนอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องที่แพ้คริสตัลพาเลซ สี่ศูนย์ ขาดว่าไม่ขี่เสลวดมนอีปีอุยปุยบัด เกมนี้นะแมนยูเล่นดีขึ้นนะครับแต่ก็ต้านทานอาร์เซนอลไม่ได้นะครับ โดยอาร์เซนอลนะครับได้ประตูชัยจากทางด้านของเลอันโดร ทรอสซาร์นะฮะ เราไปสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดแบบเรียลไทม์ล่าสุดกันหน่อยนะฮะ ไอพีอาร์เซนอลนะครับพลิกขึ้นนำเป็นจ่าฝูงนะครับแข่งไปสามสิบเจ็ดเกมมีแปดสิบหกแต้มอันดับที่สองแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแข่งไปสามสิบหกเกมนะครับมีแปดสิบห้าแต้ม ตามอยู่แต้มเดียวและแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมโดยมีแมตช์ตกค้างนะครับจะออกไปเยือนสเปอร์สำหรับแมนซิตี้ถ้าหากชนะก็จะพลิกขึ้นนำเป็นจ่าฝูงและไปลุ้นในเกมสุดท้ายนะครับ ส่วนอันดับที่สามลิเวอร์พูลของพวกเราได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนแล้วนะครับแข่งไปสามสิบหกเกมมีเจ็ดสิบแปดคะแนนนะครับเหลืออีกสองเกมถ้าหากเราชนะนะครับเราก็จะเก็บแต้มอ่าเกินแปดสิบแต้มในฤดูกาลนี้นะครับนั่นคือเป้าหมายส่วนโซนท้ายตารางนะครับตกชั้นนะฮะนั่นก็คือลูตันทาวน์เบอร์ลี่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งตกชั้นค่อนข้างแน่นอนแล้วนะครับเพราะนอตติงแฮมฟอเรสต์นั้นลอยตัวนะจ๊ะนี่คือตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุดแบบเรียลไทม์นะครับอุ้ยกูจักสีล่อจังไหนแหละเพื่อนรักกูล่อไปเบิดล่ะ แมนยูก็มีสถิติที่เลวร้ายสุดๆนะครับส่วนตัวแอดมินครับอยากให้เอริกเทนฮากคุมทีมต่อนะครับในฤดูกาลหน้ายาสีฟ้าเอาปดยาสีฟ้าเอาปดเอาอีกก้อนพ่อแม่พี่น้องเอาอีกก้อนส่วนลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับฤดูกาลหน้าก็ต้องมาลุ้นกันกับการทำทีมผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างอเนสล็อตนะฮะ ต่อไปเราไปฟังสรุปข่าวลิเวอร์พูลของพวกเรากันเลยนะครับลิเวอร์พูลขโมยซีนอาจปัดหน้าอาร์เซนอลคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิชักจากนิวคาสเซิล ลิเวอร์พูลจ้องปัดหน้าคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิชักศูนย์หน้าจอมยิงของนิวคาสเซิล การแย่งชิงตัวอเล็กซานเดอร์อิชักกองหน้าทีมชาติสวีเดนกำลังร้อนระอุในตลาดการนักเตะหน้าร้อนนี้เลยนะฮะโดยเป็นอย่างอาร์เซนอลก็จ้องคว้าตัวนักเตะจากนิวคาสเซิลมาร่วมทัพแต่ล่าสุดลิเวอร์พูลของเราทีมคู่ปรับร่วมลีกก็เข้ามาแทรกในดีลนี้ อิซักกลายเป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลที่ต้องการเสริมทัพผู้เล่นใหม่ในตำแหน่งกองหน้าโดยสถานการณ์ของนิวคาสเซิลก็จำเป็นด้วยนะครับจะต้องขายผู้เล่นออกไปเพื่อรักษาสมดุลทางด้านการเงินเพราะกำลังจะถูกกฎของ Financial Fair Play เล่นงานเอานะฮะ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลอาจจะเข้ามาพลิกเกมเพื่อคว้าตัวอิซักไปครองโดยเงื่อนไขสำคัญก็คือพวกเขาต้องคว้าตัวแอนโทนีกอร์ดอนแนวรุกของนิวคาสเซิลไปด้วย กอร์ดอนก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมนิวคาสเซิลด้วยค่าตัว สี่สิบห้า ล้านปอนด์ ฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงของกอร์ดอนก็ดึงดูดความสนใจจากลิเวอร์พูลที่กำลังมองหาผู้เล่นใหม่ในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้ภายใต้การคุมทีมกุนซือคนใหม่หลังจากยิ่งกลับอำลาทีมไปนะฮะ โดยลิเวอร์พูลของเราจำเป็นจะต้องทุ่มข้อเสนอที่น่าสนใจเพื่อโน้มน้าวให้นิวคาสเซิลยอมปล่อยตัวกอร์ดอนซึ่งคาดการณ์ว่าตัวเลขน่าจะอยู่ที่หลักร้อยล้านปอนด์กันเลยทีเดียว นิวคาสเซิลได้ตั้งราคาขายกอร์ดอนไว้ที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์ซึ่งอาจจะส่งผลต่อโอกาสของอาร์เซนอลการคว้าตัวอิชักโดยนิวคาสเซิลมองว่าการขายกอร์ดอนด้วยกำไรหกสิบล้านปอนด์ก็น่าจะดีกว่าการปล่อยตัวอเล็กซานเดอร์อิชักที่ย้ายร่วมทีมเมื่อสองปีก่อนด้วยค่าตัวหกสิบสามล้านปอนด์โดยบอร์ดบริหารนิวคาสเซิลนะครับกำลังเผชิญกับบททดสอบครั้งสำคัญในการตัดสินใจของกอร์ดอนและอิซักและยังมีทีมที่เข้ามาเกี่ยวข้องในหน่วยนี้นั่นก็คือแมนซิตี้ที่มีข่าวกำลังให้ความสนใจบรูโน่กิมาไลส์กองกลางอีกคนของนิวคาสเซิลกิมาไลส์ก็เช่นเดียวกันกับกอร์ดอนที่มีราคาประเมินอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์โดยศักยภาพทางด้านการเงินของแมนซิตี้พวกเขาสามารถคว้าตัวกิมไลท์ได้อย่างง่ายดายส่งผลให้อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลอาจจะต้องกลับไปด้วยมือเปล่าในตลาดกระแสเตะซัมเมอร์นี้นะครับ ว้ายมึงบ่ยานสมบ่กด เอฟ เอฟ พี บักแมนซิตี้มันก็ซื่อๆคักแท้คดีเก่ายังบ่เคลียร์อยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง ย้ายอีกรอบหรือเปล่าหรือหึงลิเวอร์พูลหวังซิลปีกตัวจี๊ดนิวคาสเซิล เดลี่สตาร์ครับตีแผ่ว่าลิเวอร์พูลมีแผนทาบคว้าแอนโทนีกอร์ดอนปีกตัวจี๊ดของนิวคาสเซิลมาร่วมทีมในซีซั่นหน้าหลังจากสาริกาดงทำท่าว่าจะขายนักเตะออกจากทีมจำนวนหนึ่งเพื่อลดภาระรายจ่ายและป้องกันการละเมิดกฎทางด้านการเงิน สื่อของเมืองผู้ดีเจ้าดังกล่าวรายงานมาเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมว่าลิเวอร์พูลในยุคของกุนซือคนใหม่ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเป็นอาร์เนสล็อตนายใหญ่ทีมเฟเยนูร์ดที่จะย้ายเข้ามาคุมทีมแทนเจอร์เก้นคล็อปได้วางแผนเสริมทัพเอาไว้แล้วโดยปิ้งฝีเท้าของกอร์ดอนอดีตดาวเตะของเอเวอร์ตันคู่ปรับร่วมเมืองที่ย้ายไปสร้างชื่อกับสังเวียนแข้งเซนต์เจมส์พาร์คได้อย่างน่าประทับใจตั้งแต่ซีซั่นแรกจนถึงขนาดติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ของกุนซือแกเร็ธ เซาเกตไปแล้วเดลี่สตาร์ครับระบุว่าดาวเตะในวัย ยี่สิบสาม ปีมีโอกาสย้ายเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์สูง และเป็นนักเตะใหม่รายแรกของเจ้านายใหญ่ชาวฮอลแลนด์เนื่องจากทีมจากแดนอีสานของเมืองผู้ดีสอท่าพร้อมขายสตาร์ดังออกจากทีมจำนวนหนึ่งในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งน่าจะมีทั้งอเล็กซานเดอร์อิชักกองหน้าทีมชาติสวีเดนรวมอยู่ด้วยเพื่อแลกกับการรับทรัพย์ก้อนโตเพื่อป้องกันไม่ให้สโมสรถูกลงดาบกฎข้อหาละเมิดกฎการเงินนะฮะ สำหรับกอร์ดอนนะฮะนับตั้งแต่ย้ายมาเป็นดาวเตะทีมนิวคาสเซิลเขาก็พัฒนาฝีเท้าได้อย่างรุดหน้าจนถึงขนาดยิงประตูในลีกไปสิบลูกและสร้างโอกาสทำประตูได้อีกสิบครั้งจนกลายเป็นนักเตะคนโปรดปรานของสาวกทูนอาร์มี่อย่างรวดเร็วแถมได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรไปหมาดๆอีกด้วย และที่สำคัญนะครับกอร์ดอนเป็นแฟนบอลหงแดงมาตั้งแต่วัยเยาว์ตั้งแต่แรกแล้วด้วยและเข้ามาเป็นนักเตะเยาวชนของเรดเมเชียนที่ถูกปล่อยตัวในวัย สิบเอ็ด ปีจนทำให้เขาสร้างชื่อกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินแทนตอนนี้เดอะแม็กพายนะครับเพิ่งดึงกอร์ดอนมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ในราคา สี่สิบห้า ล้านปอนด์ราว สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทและมีสัญญาผูกมัดจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันหก แต่คาดกันว่าเจ้าของสโมสรสัญชาติซาอุดิอาระเบียอาจตัดสินใจขายดาวดังออกจากทีมอย่างน้อยหนึ่งหรือสองรายซึ่งพวกเขาก็เชื่อว่ากอร์ดอนหรือไม่ก็อิชักจะทำให้ทีมได้ค่าตอบแทนอย่างงดงามที่สุดไม่เพียงเท่านั้นครับบูโนกิมาไรส์กองกลางทีมชาติบราซิลสตาร์ดังของทีมแดนอีสานอีกรายก็ตกเป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลเช่นเดียวกันกับอีซักอีกด้วยนะครับอุ้ยคืออยากได้นะครับพ่อแม่พี่น้องเงินอยู่ใส กาเบรียล อับบาลฮอนะครับอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษชื่อว่าไมเคิลโอลิเซ่ปีกขวาของคริสตัลพาเลซจะเป็นตัวแทนที่ดีของโมเมดซาลาห์ที่สโมสรลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอนในอนาคตข้างหน้านี้ ลิเวอร์พูลจะรักเขาโอลิเซ่แฟนบอลจะรักเขาซึ่งแน่นอนสักวันหนึ่งซาลาห์จะต้องย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนและพวกเขาต้องทำการมองหาตัวแทนของซาลาห์และพวกเขาสามารถปั้นให้โอลิเซ่เล่นในตำแหน่งปีกที่เหมือนกับปีกให้เล่นตรงกลางได้มากขึ้นเหมือนที่ซาลาห์ทำได้กับลิเวอร์พูลโอลิเซ่มีครบทุกอย่างที่เขาจะกลายเป็นนักเตะระดับท็อปเขาเล่นในหลากหลายตำแหน่งได้โดยเฉพาะในแนวรุกและเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์สูงอย่างมากและผมก็เชื่อว่าถ้าลิเวอร์พูลสนใจในตัวเขาจริงๆเขาเองก็ไม่ปฏิเสธโอกาสในความก้าวหน้าในอาชีพแบบนั้นอย่างแน่นอนเขาจะย้ายมาสู่ลิเวอร์พูลกาเบรียลอัปลฮอกกล่าวทิ้งท้ายนะฮะ คนนี้ก็อยากได้คือกันครับเงินอยู่ไสล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง ด่วนปีกดาวรุ่งที่ไม่ได้ไปต่ออีกสองดวง มาติอุส มูเชลอฟสกี้ในวัย ยี่สิบ ปีและเมลกาโม เฟราเอนดอฟในวัย ยี่สิบ ปี ที่ทั้งคู่เตรียมที่จะย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้สัญญาของมูเชลอฟสกี้และเอ็นราฟเอนสดอฟนะครับกำลังจะสิ้นสุดลงในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้และพวกเขาคาดการณ์ว่าจะออกจากสโมสรแบบฟรีเอเย่นต์อีกด้วยโดยสำหรับรายของมูเชลอฟสกี้นั้นนะครับเจ้าตัวรับความหวังเอาไว้อย่างสูงว่าหลังจากย้ายมาในปี สองพันยี่สิบ และเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพฉบับแรกกับสโมสรลิเวอร์พูลในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยได้รับสมญานามว่าเป็นนิวเมสซี่โปแลนด์อีกด้วยนะครับอุ้ยเตะไปเตะมานิวเมสซี่โมแมนล่ะครับบอมันไม่น้องจักเป็นอีหยังบะเนี่ยก็เลยไม่ได้ไปต่อนะครับสำหรับมัตติอุสมูเชียลอฟสกี้นะฮะ หลังวันที่น้องคู่ควรด่วนสโมสรลิเวอร์พูลเตรียมที่จะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับจาเรลคอนซาประกันหลังในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของพวกเขาในช่วงสมัยนี้เพื่อเป็นการตอบแทนในความมุ่งมั่นทุ่มเทและการพัฒนาของเขากับทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ โดยสัญญาฉบับใหม่นี้นะฮะนอกจากคอนซาจะอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลนานขึ้นแล้วเขายังจะได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากอีกด้วยคอนซาลงเล่นกับทีมหงส์แดงไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด เกมยิงได้หนึ่งประตูกับสามแอสซิสต์ในฤดูกาลนี้นับว่าเป็นดาวรุ่งที่สามารถแจ้งเกิดได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะ ก็ต้องต่อสัญญานะครับคนนี้เล่นดีนะครับจะเป็นตัวหลักได้อย่างแน่นอนนะจ๊ะสำหรับเจ้าหนูจาเรลคอนซ่านะครับ ด่วนอาจย้ายกลับแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลเอ็กโคเปิดเผยนะครับหงจับตาพัฒนาการของโซลิงกี้โดยมีออปชั่นในการซื้อกลับได้ ลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับตีข่าวเปิดเผยว่าณเวลานี้สโมสรลิเวอร์พูลกำลังจับตามองสถานการณ์ของโดมินิกโซลิงกี้กองหน้าในวัย ยี่สิบหก ปีของบอร์นมัธอย่างใกล้ชิดโดยทีมหงส์แดงนะครับมีเงื่อนไขในการซื้อหัวหอกรายนี้กลับคืนสู่ถิ่นแอนฟิลด์ได้หลังตั้งแต่ย้ายไปในปี สองพันสิบเก้า โดยโซลิงกี้ทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมในการนี้ยิงไปแล้วถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูกับ สี่ แอสซิสต์จาก สี่สิบเอ็ด เกมนะฮะโอ้โห ยิ่งคักยิ่งแน่นะครับพ่อแม่พี่น้องมีโอกาสถือขึ้นได้นะครับไปเอามาทำไม แฟนหงลุ้นเลยลุยดิอาร์เปิดปากชัดอนาคตกับลิเวอร์พูลอยู่หรือไปลุยดิอาร์นะครับแนวรุกตัวจี๊ดของลิเวอร์พูลออกมาเปรยเรื่องอนาคตกับหงแดงท่ามกลางข่าวลือเรื่องเตรียมอำลาสโมสรเพื่อออกไปหาความท้าทายใหม่โดยเฉพาะกรณีที่ปารีสแซงต์แชร์แมงที่อยากจะได้ตัวมาแทนคิเลียนเอ็มบัปเป้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะลุยดิอาร์นะครับปีกจอมลีลาของลิเวอร์พูลมองโลกนี้บวกเกี่ยวกับอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์แม้จะตกเป็นข่าวลือเรื่องการย้ายทีมโดยเฉพาะกับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะฮะ ก่อนหน้านี้ครับหลุยส์มานูเอลบิดาบังเกิดเกล้าของหลุยส์ดิอาซออกมาพูดบ่อยๆว่าอยากให้ลูกชายของตนไปเล่นในลีกลาลีกาสเปนเพื่อตามความฝันของเขาขณะที่เปแอสเชก็ต้องการนักเตะเพราะอยากจะได้มาทดแทนคีเลียนเอ็มบัปเป้ที่ตัดสินใจอำลาทีมแน่นอนแล้วหลังจบฤดูกาลนี้ ในช่วงที่ผ่านมานะครับมีข่าวลือต่างๆนานาเกี่ยวกับอนาคตของสตาร์ดังทีมชาติโคลัมเบีย ออกมาอย่างต่อเนื่องและเจ้าตัวก็ไม่ได้พูดอะไรมากนักแต่ล่าสุดหลุยส์ดิอาซออกโรงประกาศชัดเจนเรื่องการค้าแข่งกับ The Red เรียบร้อยแล้ว ผมเติบโตขึ้นมาจากช่วงเริ่มต้นอาชีพของผมมาจนถึงปัจจุบันผมรู้สึกว่าเมื่อเวลาผ่านไปหลายวันหลายปีการใช้ชีวิตทำให้ผมได้รับประสบการณ์ที่แตกต่างในการเล่นกับทีมแต่ละทีมการได้ย้ายมาอยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างลิเวอร์พูลมันมีอะไรให้คุณได้เรียนรู้มากมายคุณได้เรียนรู้เยอะมากทั้งในความเป็นมืออาชีพการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นและการมีเพื่อนร่วมทีมที่ดีความจริงแล้วผมก็มีความสุขมากๆกับที่นี่และหลายปีที่สุดยอดกำลังจะมาถึงสำหรับสโมสรแห่งนี้ผมไม่เคยสงสัยเรื่องนี้เลยโดยส่วนตัวผมจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดพยายามทุ่มเทเต็มร้อยเสมอและสร้างผลงานให้โดดเด่นตลอดเวลาซึ่งผมก็มาที่นี่เพื่อทำสิ่งนี้ผมรู้สึกซาบซึ้งใจที่พระเจ้ามอบทุกโอกาสให้กับผม ไม่มีอะไรเป็นความลับเราไม่ได้จบอันดับที่ดีที่สุดอย่างที่เราคาดหวังสำหรับเรามันเป็นสิ่งสำคัญในการคว้าแชมป์ลีกและทุกๆรายการที่เรามีส่วนร่วมโชคร้ายที่ผลการแข่งขันในช่วงที่ผ่านมามันไม่ดีเอาซะเลยเราพยายามสร้างฤดูกาลที่ดีที่สุดทั้งผลงานส่วนตัวและทีมมีหลายสิ่งที่พัฒนาขึ้นดังนั้นเรามีซีซั่นที่ perfect แต่ผมมีความสุขและพอใจที่ได้มาอยู่ที่นี่อดีตสตาร์ เอฟ ซี ปอร์โต้ร่ายยาวนะครับโอ้โห เขามีความสุขเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง พี เอส ซี อยากซื้อครับเอามาโลดครับร้อยเศร้าล้านปอนด์สิขายให้อยู่ดอกครับพ่อแม่พี่น้องกินแซ่บ เราปิดท้ายกันที่ยุทธชุดเดิมชนะสเปอร์เอเลียตตัวหลักค่าสอง line up ลิเวอร์พูลเยือนแอสตันวิลล่าเกมพรีเมียร์ลีก ค่าสอง line up หงแดงแมตช์เยือนนัดสุดท้ายของเจอร์เก้นคล็อปนะครับในการกุมเมืองเยือนลิเวอร์พูลบุกพบกับแอสตันวิลล่าที่สนามวิลล่าพาร์คในค่ำคืนวันจันทร์ที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้แม้จะมีความหมายในการลุ้นแชมป์เพราะพวกเขาจบอันดับที่สามแน่นอนแล้วสำหรับเกมพบกับสิงห์เมืองงานอาจจะไม่ได้สำคัญสำหรับลิเวอร์พูลแต่ก็มีความหมายกับเจ้าบ้านและท็อตแนมสเปอร์เพราะถ้าวิลล่าคว้าสามคะแนนในแมตช์นี้ก็จะทำให้พวกเขาการันตี top four ในทันที แต่ถ้าทำไม่ได้นั่นจะทำให้สเปอร์มีลุ้นแย่งโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นกัน เกมนี้เจอร์เก้นคล็อปอาจจะยึดไปเล่นตัวจริงชุดที่พบกับไก่เดือดทองทันสเปอร์เมื่อสัปดาห์ก่อนเพราะนักเตะทุกคนได้พักร่างกายมาเต็มที่ขณะที่ฮาวิเอเลียตกำลังเล่นเข้าฟอร์ม ทำให้เขามีโอกาสสูงที่จะอยู่ในระดับตัวจริงอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามนะครับเจ้านายใหญ่ชาวเยอรมันอาจใช้ระบบ rotation เพราะในแมตช์นี้พวกเขาไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วและอาจเป็นโอกาสของผู้เล่นบางคนที่จะได้ลงสนามเพื่อพิสูจน์ศักยภาพของตัวเองอีกครั้งก็ได้ เริ่มต้นที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูเป็นอาริซงเบเกอร์ โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเนื่องจากอาริซงเบเกอร์ยังคงนำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมนับตั้งแต่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาแต่น่าเสียดายที่ฟอร์มที่แสนยอดเยี่ยมของเขาไม่สามารถช่วยทีมลุ้นความสำเร็จในศึกพรีเมียร์ลีกได้แต่กระนั้นผู้มีนะครับก็ยังเป็นกำลังสำคัญเพราะการมีนายทวารทีมชาติบราซิลยืนตระหง่าอยู่หน้าปากประตูทำให้เรารับของหงแดงรู้สึกอุ่นใจนะฮะ ต่อไปเป็นตำแหน่งกองหลังเทนต์อเล็กซานเดอร์โนจาเลลคอนซาเวอร์กิฟฟันไดแอนดรูโรเบอร์สัน ลองเทนนะครับและโรเบอร์สันก็รับมาเป็นกำลังสำคัญในตำแหน่งฟูลแบ็กขวาและซ้ายโดยทั้งสองคนมีส่วนสำคัญในการสร้างโอกาสให้กับทีมเยอะมากล่าสุดโรโบก็เพิ่งทำประตูในเกมชนะสเปอร์แต่ถ้าหากเจคกิ้งครับอยากพักนักเตะก็อาจจะเลือกส่งโกเมสไปยืนประจำการซึ่งเจ้าตัวจะรับผิดชอบในตำแหน่งนี้ได้ดีขณะที่เทนต์อเล็กซานเดอร์โนนะฮะมีประโยชน์อย่างมากในการเปิดบอลสั้นยาวให้กับทีมขณะคู่หูเซนเตอร์แบ็กตอนนี้ควอนซ่ายกระดับการเล่นได้อย่างต่อเนื่องโดยจุดเด่นของเขาก็คือความกล้าพาบอลขึ้นไปเล่นเกมบุกนอกจากนี้ยังช่วยแบ่งเบาภาระเกมรับให้กับฟันไดได้พอสมควรจากนั้นในกรณีของบอสต้องการผู้เล่นที่มีประสบการณ์และมีความแข็งแกร่งการใช้งานโกนาเต้ก็ถือว่าเป็นออปชั่นที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน ต่อไปเป็นกองกลางวอตโตรุเอนโดอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ฮาวิเอเลียต ตอนนี้จึงครับมองเห็นประโยชน์ของเอเลียตมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะความคล่องตัวและความว่องไวของนักเตะซึ่งจำเป็นอย่างมากในการสู้กับวิลล่าที่เก่งมากๆกับการเล่นในบ้านของตัวเองแต่ถ้าหากต้องการแพ็คแดนกลางให้แน่นหนาการใช้งานโซบอสไลน์น่าจะเหมาะสมโดยเฉพาะเมื่อเล่นกับแม็กอลิสเตอร์และเอนโดทำให้แผงมิดฟิลด์ของหงแดงเหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นต่อไปเป็นกองหน้าลุยดิอาร์ตโคดี้เกโปโมเมดซาลาสำหรับสถานการณ์ในเวลานี้เกโปเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการยืนหน้าเป้ามากกว่านูนเยสที่กำลังอยู่ในช่วงขาดความมั่นใจอย่างยิ่งเพราะฟอร์มของหัวหอกทีมชาติฮอลแลนด์นั้นโดดเด่นมากๆโดยมีส่วนร่วมกับการเล่นของทีมแต่ถ้าเจอร์เก้นคล็อปอยากจะให้โอกาสน้องนูนเพื่อเติมเต็มความมั่นใจก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะแมตช์นี้ทีมไม่มีอะไรต้องกดดันอยู่แล้วส่วนแนวรุกทางด้านซ้ายยังเป็นหน้าที่ต่อของดิอาร์ตส่วนโมซาร่านะครับก็ประจำการทางฝั่งขวาเหมือนเดิมนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของที่ สิบสาม พฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ